านชาค่ะคนมักเนาะคนมักปลูกนี่ ต้นนั้นก็ยังมีอยู่ค่ะสองต้น ทั้งผักมะรุม เนาะจักสิเฮ็ดจั่งใด ไปเห็น ก็ขอเขาแหน่ ตอนนี้ พาเบิ่งหน้าบ้าน ว่าสิเอาไอ้ผักชีจีนผักชีลาวมาลงกระถางค่ะ มื้อนี้ก็บักหุ่งค่ะลองเอาไปชิมเบิ่งแล้วนี่ก็อีก พวกหนึ่งค่ะอีกพวกหนึ่งก็ถึกแดดบ่ค่อยได้จ้ะ ลองเอาไปชิมเบิ่งแล้วก็ พอกินอยู่ค่ะ กรอบแน่อยู่เนี่ย ค่ะ สวยค่ะสวยงาม เป็นสายระยวงระยะเลยค่ะ เบิ่งบักเขียบ เขียบก็เป็นหน่วยละ บักเขียบต้นนี้กำลังเป็นหน่วยค่ะกำลังเป็นหน่วยปีนี้ ทางข้างบ้านก็เป็นต้นบักยมกำลังออกรุ่นใหม่อีกแล้วค่ะ จ้า อ่อนๆก็มี บานแล้วก็ร่วงค่ะ เบิ่ง ค่ะ สวยค่ะสวยงาม เป็นสายระยวงระยะเลยค่ะ นี่ก็มีอีก พวกหนึ่งค่ะ นี่น่าสิถึกแดดค่ะ ใบก็เสียเลยค่ะ น่าสิถึกแดด หลายอยู่เด้อค่ะเป็นหน่วยดกหลอกงามันก็เลยอันนั้นลงมาค่ะ เบิ่งเป็นหน่วยดกๆค่ะ งาก็เลยกองลงมาค่ะหนัก หนัก ข้างในก็กำลังสิเอาหอม กำลังสิเอาหอมลงเด้อจ้า ปลูกหอม ทั้งดอกไม้ทั้งผักทั้งอิหยัง กับผู้มักเนาะค่ะ ข้างในก็กำลังสิเอาหอม กำลังสิเอาหอมลงเด้อจ้า ปลูกหอมต้นมันต้นไม้หลายทั้งต้นผลไม้ทั้งต้นผักทั้งต้นดอกไม้ ผักกระโดนต้นนี้ สิบ่ฝาดค่ะสิแสะสิ มันๆค่ะมีคนมาเก็บหลายอยู่ค่ะผู้ใดอยากแก้วก็มาเก็บค่ะ ผักกระโดนต้นนี้ สิบ่ฝาดค่ะสิแสะสิ มันๆค่ะมีคนมาเก็บหลายอยู่ค่ะผู้ใดอยากแก้วก็มาเก็บค่ะ ใบกระเจียวเสียบเด้อเป็นดอกไม้ก็งาม ทั้งดอกไม้ทั้งผักทั้งอิหยัง กับผู้มักเนาะค่ะ เนาะจักสิเฮ็ดจั่งใด ไปเห็น ก็ขอเขาแหน่ ใบกระเจียวแซ่บเด้อเป็นดอกไม้ก็งาม ดอกไม้พร้อมเป็นผักพร้อม ลูกชายบอกว่าอย่าตัดทิ้งเด้อแม่เดี๋ยวเขาสิ มาเอาไป ปลูกที่รีสอร์ทเพิ่นนะ ผักกระโดนต้นนี้ สิบ่ฝาดค่ะสิแซะสิ มันๆค่ะมีคนมาเก็บหลายอยู่ค่ะผู้ใดอยากแก้วก็มาเก็บค่ะ ค่ะ สวยค่ะสวยงาม เป็นสายระยวงระยะเลยค่ะ ตอนนี้ พาเบิ่งหน้าบ้าน ว่าสิเอาเม็ด ผักชีลาวผักชีจีนลงใส่กระถางเบิ่งค่ะ ค่ะ สวยค่ะสวยงาม เป็นสายระยวงระยะเลยค่ะ นี่ก็มีอีก พวกหนึ่งค่ะ นี่น่าสิถึกแดดค่ะ ใบก็เสียเลยค่ะ น่าสิถึกแดด ว่าสิเอาไอ้ผักชีจีนผักชีลาวมาลงกระถางค่ะ มื้อนี้ก็บักหุ่งค่ะลองเอาไปชิมเบิ่งแล้วดอกไม้พร้อมเป็นผักพร้อม ลูกชายบอกว่าอย่าตัดทิ้งเด้อแม่เดี๋ยวเขาสิ มาเอาไป ปลูกที่รีสอร์ทเพิ่นนะ มะเขียบต้นนี้กำลังเป็นหน่วยค่ะกำลังเป็นหน่วยปีนี้ ข้างๆบ้านก็เป็นต้นบักยมกำลังออกรุ่นใหม่อีกแล้วค่ะ จ้า ผักกระโดนต้นนี้ สิบ่ฝาดค่ะสิแซะสิ มันๆค่ะมีคนมาเก็บหลายอยู่ค่ะผู้ใดอยากแก้วก็มาเก็บค่ะ อ่อนๆก็มี บานแล้วก็ร่วงค่ะ เบิ่ง บ่ทันได้เอาไปลงก็หลายอยู่ค่ะซ้ำมาไว้ ทางนี้ก็เป็นหน้าบ้านค่ะเป็นหน้าบ้านค่ะ ขึ้นเต็มเลยค่ะ บักหุ่งค่ะกำลัง ว่าสิเป็นหน่วยหรือบ่ จ้า มะเขียบต้นนี้กำลังเป็นหน่วยค่ะกำลังเป็นหน่วยปีนี้ ข้างๆบ้านก็เป็นต้นบักยมกำลังออกรุ่นใหม่อีกแล้วค่ะ จ้า ลองเอาไปชิมเบิ่งแล้วก็ พอกินอยู่ค่ะ กรอบแน่อยู่เนี่ย หนักหน่วย ก็มักเนาะ วันนี้ก็ทับทิม คนมากค่ะเบิ่ง ซื้อมาจากร้านค้าก็บ่แพงดอกค่ะ15 บาทค่ะ ลองเอาไปชิมเบิ่งแล้วก็ พอกินอยู่ค่ะ กรอบแน่อยู่เนี่ยเขาซื้อกันเด้อลูกว่าเขาซื้อแพง มื้อแดดบ่ฝนบ่ตกหลายมื้อแล้วค่ะแดดร้อนแรงค่ะ พามาเบิ่งบรรยากาศทางหน้าบ้าน ตะเขียบต้นนี้กำลังเป็นหน่วยค่ะกำลังเป็นหน่วยปีนี้ ทางข้างบ้านก็เป็นต้นบักยมกำลังออกรุ่นใหม่อีกแล้วค่ะ จ้า เบิ่ง เอาไปใส่นี่ค่ะข้างๆอ้อมมานี่ค่ะก็มีแต่ต้นไม้ ก็มีแต่ต้นไม้ผลไม้บักเขียบเนาะจักสิเฮ็ดจั่งใด ไปเห็น ก็ขอเขาแหน่ อ่อนๆก็มี บานแล้วก็ร่วงค่ะ เบิ่ง ขึ้นเต็มเลยค่ะ บักหุ่งก็กำลัง ว่าสิเป็นหน่วยหรือบ่ จ้า เบิ่งอันนี้เอาออกมาค่ะ เห็นงามก็เอาออกมาค่ะ เบิ่ง คนมักปลูกเนาะ บ่ทันได้เอาไปลงก็หลายอยู่ค่ะซ้ำบ่ไหว ทางนี้ก็เป็นหน้าบ้านค่ะเป็นหน้าบ้านค่ะ ดอกบานแล้วก็ร่วงมาเรื่อยๆค่ะ ดอกบานจะเป็นจั่งซี้เนาะค่ะดอกบานให้เบิ่งใกล้ๆ เป็นร่วงลงมา บ่ทันได้เอาไปลงก็หลายอยู่ค่ะซ้ำบ่ไหว ทางนี้ก็เป็นหน้าบ้านค่ะเป็นหน้าบ้านค่ะ ดอกบานแล้วก็ร่วงมาเรื่อยๆค่ะ ดอกบานจะเป็นจั่งซี้เนาะค่ะดอกบานให้เบิ่งใกล้ๆ เป็นร่วงลงมา บ่ทันได้เอาไปลงก็หลายอยู่ค่ะซ้ำบ่ไหว ทางนี้ก็เป็นหน้าบ้านค่ะเป็นหน้าบ้านค่ะ หลายอยู่เด้อค่ะเป็นหน่วยดกหรอกงามันก็เลยอันนั้นลงมาค่ะ เบิ่งเป็นหน่วยดกๆค่ะ งาก็เลยกองลงมาค่ะหนัก หนัก ดอก คน ก็พอดีกับเจ้าของมักต้นไม้ กับเป็นดอก บ่ทันได้เอาไปลงก็หลายอยู่ค่ะซ้ำบ่ไหว ทางนี้ก็เป็นหน้าบ้านค่ะเป็นหน้าบ้านค่ะ บ้านชาค่ะคนมักเนาะคนมักปลูกนี่ ต้นนั้นก็ยังมีอยู่ค่ะสองต้น ทั้งผักมะรุม ว่าสิเอาเม็ด ผักชีลาวผักชีจีนลงใส่กระถางเบิ่งค่ะ ค่ะ สวยค่ะสวยงาม เป็นสายระยวงระยะเลยค่ะ บ้านชาค่ะคนมักเนาะคนมักปลูกนี่ ต้นนั้นก็ยังมีอยู่ค่ะสองต้น ทั้งผัก ผักมะรุม มะเขียบต้นนี้กำลังเป็นหน่วยค่ะ กำลังเป็นหน่วยปีนี้ ข้างๆ บ้านก็เป็นต้นบักยมกำลังออกรุ่นใหม่อีกแล้วค่ะ จ้า เบิ่ง อันนี้เอาออกมาค่ะ เห็นงามก็เอาออกมาค่ะ เบิ่ง คนมักปลูกหลายอยู่เด้อค่ะ เป็นหน่วยดกแล้วง่ามันก็เลยอันนั้นลงมาค่ะ เบิ่งเป็นหน่วยดกๆ ค่ะ ง่าก็เลยกองลงมาค่ะ หนัก หนัก ดอกบานแล้วก็ร่วงมาเรื่อยๆ ค่ะ ดอกบานจะเป็นจั่งซี้เนาะค่ะ ดอกบานให้เบิ่งใกล้ๆ เป็นร่วงลงมา มะเขียบต้นนี้กำลังเป็นหน่วยค่ะ กำลังเป็นหน่วยปีนี้ ข้างๆ บ้านก็เป็นต้นบักยมกำลังออกรุ่นใหม่อีกแล้วค่ะ จ้า นี่ก็มีอีก